สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Ella and Sophia in Australia นะคะ วันนี้จะพาไปเชียร์น้องบูม สหรัฐ หมายเลข เจ็ด The Star Idol ค่ะ แล้วก็พาทุกท่านนะคะ ไปดูว่าเราสามารถติดตามน้องบูมได้จากทางไหนบ้างนะคะ Facebook น้องนะคะก็จะเป็นสหรัฐบูมค่ะ ทาง ไอ จี ที่น้องไลฟ์นะคะก็จะเป็น boom underscore shh ค่ะ YouTube ที่น้อง cover เพลงเพราะๆนะคะ ตามไปฟังกันที่บูมสหรัฐค่ะ เพิ่งทราบว่าน้องบูมนะคะ มี TikTok ด้วยค่ะ ตามไปกันที่สหรัฐ underscore ch นะคะ มีคลิปหนึ่งแล้ว อยากฟังเพลงเพราะๆของน้องกับเพื่อนๆนะคะ วง Zebra Band ค่ะ ตามไปที่ Facebook เลย Zebra Band นะคะ สมาชิกหน้าตาดีทุกคนค่ะ ตามไปดูได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่โหวตนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผมนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เชียร์ครับผม แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ดีมากๆครับ ส่วนผมจะต้องไปรักษาร่างกายให้ดีขึ้นนะครับ เพื่อที่จะอาทิตย์หน้าจะได้ทำให้ทุกคนชอบครับผมครับ
ฝากโหวตฝากเชียร์น้องบูมสหรัฐหมายเลขเจ็ดด้วยค่ะ